รับสมัครในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น บอกเอาไว้ชัดเจนครับว่าในประกาศเนี่ย ว่าการสรรหาในสายงานบริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับจะมีอยู่2รูปแบบ ในรูปแบบที่1นะครับที่ เราจะต้องทำความเข้าใจว่าใช้กับการสอบในตำแหน่งไหนบ้าง ในรูปแบบที่1ครับเรียกว่าการสอบคัดเลือก การสอบคัดเลือกกันนะครับจะเป็นการ สอบคัดเลือกเพื่อที่จะแต่งตั้ง ใน ข้าราชการพนักงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้ดำรงตำแหน่งในสายงานผู้บริหาร ซึ่งใน คำว่าสอบคัดเลือกเนี่ยนะครับ ที่บอกว่าเป็นการแต่งตั้งข้าราชการพนักงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ดำรงตำแหน่งในสายงานผู้บริหารเนี่ย ก็คือจากสายงานผู้ปฏิบัติให้เป็น ประเภทอำนวยการท้องถิ่น หรือจากประเภทอำนวยการท้องถิ่นให้เป็นสายงานบริหารท้องถิ่น หรือแต่งตั้ง พนักงานครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้ดำรงตำแหน่งในสายงาน บริหารสถานศึกษา ครับนี่คือสิ่งที่ ท่านจะต้องทำความเข้าใจในการ เตรียมตัวสอบ นะครับ ทีนี้ เรามาดูครับว่า คำว่าสอบคัดเลือกที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้นะครับก็คือการสอบเพื่อที่จะ รับการแต่งตั้งเป็น หัวหน้าฝ่าย เป็นรองปลัดในระดับต้น เป็น รอง หรือการรวมไปถึงการสอบเปลี่ยนสายงาน นี่จะเป็นสิ่งที่ท่านจะต้อง ทำความเข้าใจว่าสอบคัดเลือกเนี่ยนะครับก็คือการสอบเป็นหัวหน้าฝ่าย สอบคัดเลือกนะครับก็คือการสอบที่เป็นการสอบเป็นรองปลัด การสอบคัดเลือกนะครับก็คือการสอบ ที่ เป็นการสอบเปลี่ยนสายงาน อาจจะใช้คำว่าสอบคัดเลือก นะครับ จะใช้คำว่าสอบคัดเลือก ทีนี้เรามาดูครับว่าสอบคัดเลือกเนี่ย ท่านที่จะสอบคัดเลือกท่านที่สอบหัวหน้าฝ่ายท่านที่จะสอบรองปลัดเนี่ย ต้อง ทำความเข้าใจในขอบเขตเนื้อหาในการสอบอย่างไร ถ้าว่ามาดูตามเอกสารหมายเลข4ที่เป็น เอกสาร ที่ใช้ในการ เรียนรู้ถึงขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบเนี่ยนะครับ ก็คือท่านจะสอบอยู่ 9 หัวข้อ ใน 9 หัวข้อนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่เรื่องของกฎหมายที่แยกย่อยออกมาเป็นอีก 7 หัวข้อ แล้วก็ในหัวข้อ อีกหลายหัวข้อครับ ที่เป็นสิ่งที่ท่านจะต้องไปทำความเข้าใจ ในการเตรียมตัวสอบ ซึ่งตาม ที่มีการแชร์กันอยู่ในโซเชียลขณะนี้นะครับเราจะเห็นว่า มีการประกาศ รายชื่อผู้มีสิทธิสอบ ในช่วงเวลานี้อยู่ในระหว่างของการรอให้มีประกาศ วันเวลาสถานที่แล้วก็ระเบียบเกี่ยวกับการสอบ แล้วก็ในประกาศเขาก็จะบอกว่า เป็นหน้าที่ของผู้เข้าสอบ ที่จะต้องรู้วันเวลาสถานที่แล้วก็ระเบียบเกี่ยวกับการสอบ เขาบอกให้ผู้ที่เป็นผู้สอบเนี่ย จะต้องรู้เอง ว่าวันเวลาสถานที่ในการสอบเนี่ยสอบที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร ประกอบกับ ขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ที่ท่านจะต้องมี ที่จะต้องเริ่มต้นในการอ่านหนังสือเริ่มต้นในการเตรียมตัวสอบ ในรอบนี้นะครับ พี่วุฒิและเพื่อนเนี่ยได้นำเอากรอบขอบเขตเนื้อหาวิชา ที่เป็นความรู้ตามประกาศ เป็นขอบเขตเนื้อหาที่จะออกข้อสอบตามประกาศเนี่ย ไปจะทำเป็นตาราง ซึ่งเป็นตารางในการเรียนรู้ออนไลน์ กับพี่วุฒิและเพื่อนนะครับ จะมี ตาราง ให้เห็นแบบนี้ครับ วันนี้ 29 มกราคม 2569 จะเริ่มต้นในการทำความเข้าใจ ในเรื่องของพระกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ก็จะเป็นแบบทดสอบในข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 40 วันนี้จะมีข้อสอบอยู่ 40 ข้อ ถ่ายทอดสด ช่วงเวลา 2 ทุ่ม ใน YouTube ไม่เป็นสาธารณะครับ จากนั้นครับวันศุกร์ 2 ทุ่มเหมือนเดิมครับทุกวันครับ 2 ทุ่ม ก็จะเป็นเรื่องของ KM อันนี้ มีแบบทดสอบอยู่ 30 ข้อถ้ารวมจาก วันที่ 29เนี่ยก็จะเป็นข้อที่ 31 ถึงข้อที่ 70 ก็จะได้เรียงไปแบบนี้นะครับ31 วันที่ 1 เรื่องของรัฐธรรมนูญ วันที่ 2 กุมภาเรื่องของพรบวิปกครอง วันที่ 3 กุมภาพรบข้อมูลข่าวสาร วันที่ 4 กุมภาในเรื่องของพรบกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับก็จะเป็น เรื่องราวที่ท่านจะต้อง อยู่ในขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบ ในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างอันนี้น่าสนใจมาก เพราะนอกจากท่านจะได้ความรู้ใช้ในการเตรียมตัวสอบแล้วเนี่ยนะครับมีเรื่องราวใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดจ้าง ที่จะต้องสร้างความเข้าใจอีกหลายเรื่องครับ ปี 60 ที่เริ่มใช้พระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างแล้วก็การบริหารพัสดุภาครัฐ ก็จริงอยู่นะครับแต่สิ่งที่ท่านจะต้อง ทำความเข้าใจเนี่ยนะครับเนื่องว่า เมื่อวันเวลาผ่านไปเนี่ย กฎกติกาหลายอย่างครับก็ถูกปรับเปลี่ยนไปตามกาลเวลา บางอย่างที่เกิดขึ้นแล้วใช้แล้วนะครับ มัน มีความไม่สะดวก ในการทำงานของเจ้าหน้าที่เขาก็มีการปรับเปลี่ยนมีการแก้ไข สิ่งที่ปรับเปลี่ยนสิ่งที่แก้ไขนี่แหละครับที่เราจะต้อง มาทำความเข้าใจมาเรียนรู้ว่าเขามีการปรับเปลี่ยนมีการแก้ไข อย่างไร นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่เราจะต้อง ทำความเข้าใจแล้วก็นำไปใช้ ในการสอบในรอบนี้ด้วยนะครับ จะให้ท่านเห็นเป็นตาราง ในการเรียนรู้ ครบทุกเรื่องตามขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบนะครับ รวมไปถึง เรื่องราวที่เป็น ถ้าเกิดเราไปดูตามเอกสารหมายเลข4เนี่ย เราก็จะเห็นขอบเขตเนื้อหาที่ใช้ในการออกข้อสอบเนี่ย ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายในการจัดตั้ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านอยู่ในสังกัดของท้องถิ่นใดก็ตามครับ ในเรื่องของกฎหมายในการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านจะต้องรู้กฎหมายในการจัดตั้งของท้องถิ่นทุกประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายในการจัดตั้งอบต.กฎหมายในการจัดตั้ง เทศบาลกฎหมายในการจัดตั้งอบจ.วันนี้ แม้ว่าท่านจะอยู่ในสังกัดของ อบต.ก็ต้องรู้กฎหมายในการจัดตั้งของเทศบาล ท่านอยู่ในกฎหมายท่านอยู่ในเทศบาลก็ต้องรู้กฎหมายในการจัดตั้งของ ท้องถิ่นอื่นด้วยอันนี้คือสิ่งที่ท่านจะต้องรู้ต้องทำความเข้าใจนะครับ ตามตารางเนี่ยนะครับครบทุกเรื่องครับที่อยู่ในขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ PMQA 4.0 ไม่ใช่ PMQA เฉยๆแล้วนะในรอบนี้เนี่ยจะเป็น PMQA 4.0 นะครับเป็นเรื่องของประมวลจริยธรรมของข้าราชการพนักงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการในการจัดการความรู้ในเรื่องของทิศทางการปรับตัวของประเทศไทย ในเรื่องของเศรษฐกิจ ในเรื่องของสังคมในเรื่องของ การเมือง นะการเปลี่ยนแปลงที่มีผลต่อการพัฒนาท้องถิ่นในอนาคตเนี่ยเป็นเรื่องที่ท่านจะต้อง จับทางให้ถูกครับว่าเอ๊ะเรื่องนี้เนี่ยจุดไหนที่เคยถูกนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบจุดไหนที่ เคยถูกนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบแล้วท่านจะต้อง ทำความเข้าใจในขอบเขตเนื้อหาตรงนี้อย่างไรนะครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับถ้าเกิดไปถึงเดือนกุมภา นะครับเดือนกุมภา28 กุมภา ในการเรียนรู้ ท่านจะได้รับแบบทดสอบ มากถึง 1,300 ข้อ เฉพาะในช่วงของเดือนกุมภานะ ถ้าเดือนกุมภายังไม่มีความชัดเจนในการสอบเนี่ยเดือนมีนาก็เรียนต่อครับ เพราะ ในการเรียนรู้ออนไลน์กับพี่วุฒิเพื่อนเนี่ย จะมีเป้าหมายว่าท่านเรียนรู้ออนไลน์แล้วท่านจะต้องเป็นผู้ที่ สอบได้ เรามีเป้าหมาย อย่างเดียวกันครับว่าต้องสอบได้ ซึ่งในโปรแกรมในตารางในการ ถ่ายทอดสด YouTube ไม่เป็นสาธารณะตรงนี้นะครับ ท่านที่ไม่ได้เรียนรู้ออนไลน์กับพี่วุฒิเพื่อนเนี่ยท่านเข้าไปดาวน์โหลดตารางนี้นะครับเพื่อเป็นตารางในการอ่านหนังสือ ถือว่า สมบูรณ์แบบมาก นะครับท่านก็อ่านหนังสือตามตารางนี้ พี่จัดตารางให้แล้วว่าท่านสามารถที่จะใช้ตารางนี้เป็นตารางในการอ่านหนังสือเป็นตารางในการเรียนรู้ ว่าท่านจะต้องเตรียมตัวสอบท่านจะต้อง ทำความเข้าใจในรายละเอียดที่ อยู่ในขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบนะครับซึ่งตารางนี้นะครับเพื่อให้ท่านเข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับในกลุ่มไลน์นี้นะครับท่านสแกน QR code แล้วก็กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ รวมไปถึงพี่วุฒิและเพื่อนจะใช้กลุ่มไลน์นี้นะครับเป็นพื้นที่ในการแจ้งข้อมูลแจ้งข่าวสาร ที่เป็นประโยชน์ในการเตรียมตัวสอบนะครับไม่ว่าจะเป็น ประกาศต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการสอบนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยนะครับ วันนี้นะครับ29 มกราคม 2569 10 โมงเนี่ยน่าจะมี ความคืบหน้ามีรายละเอียดที่ เกี่ยวข้องกับการสรรหาในสายงานบริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไง ที่ท่านจะต้อง รู้แล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆในกลุ่มรายนี้นะครับในหนังสือ ที่เกี่ยวข้องกับการประชุมของคณะอนุกรรมการสรรหาในสายงานบริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยอย่างแอดมินก็แชร์ให้ในกลุ่มรายนี้นะครับเพื่อที่จะให้ ติดตามความคืบหน้าว่าเขามีความคืบหน้าอย่างไรนะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนนะครับในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ท่านสามารถที่จะดูรายละเอียดในการเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบเนี่ยในกลุ่มไลน์นี้ได้ดาวน์โหลดตารางในการอ่านหนังสือในกลุ่มไลน์นี้นะครับท่านสแกน QR code กดเพิ่มเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้เข้าไปดาวน์โหลดตารางอ่านหนังสือได้นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนนะครับต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับขอบคุณที่กดติดตามช่องนี้เอาไว้ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อท่านที่สอบคัดเลือกอ่านหนังสือตามตารางนี้ทันเวลาในการสอบแน่นอนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ